สวัสดีนะทุกคน นิกกี้มีถ่ายรายการใหม่นะ คือเป็นรายการบอลของโมโนนะทุกคน แล้ววันนี้นะก็คือถ่ายกับ สาม แขกรับเชิญเลย ก็จะมีแท็กภรัณยู บอบู แล้วก็พ่อป๋องนะทุกคน
ยังไงนะเฮียผมยังไงนะ
หน้าเด็กเยอะไปทำอะไรมาหล่อจัง
นะ แน่แน่
เจ๊เขาบอกนะ
นี่ยังไงล่ะ
ระหว่างเราสามคนใครหล่อกัน
อ่ะตาม
หลายเฮียบอก เอาจริงๆเหรอคนนี้แต่คนนี้ดูดี เอาเฮียดีกว่า เอาคุณเจ้าของร้านไง แม่งจะหลอกกินฟรีหน่อย
วัดความดังเลยนะครับพี่ ที่พี่มาขอถ่ายรูปเนี่ยขอถ่ายรูปกับคนนี้หรือคนนี้
ถ้าต้องเลือก
ต้องเลือกคนเดียวชอบใครมากกว่า นี่อายนะเนี่ยไปสักอายนะ ไปขอเขาถ่ายรูปไปขอเขาถ่ายรูป
เราไปถ่ายรูปกับพี่ระหว่างพี่นิกกี้เลือกใคร
อายนะ นี่อายสองสองนะ อายนะนี่อายนะ ได้ได้พี่
ระหว่างพี่กับนิกกี้เลือกใคร
ใครเลือกใคร ไปหายแล้วไปหายแล้ว กระติบไปกระติบไปกระติบเรื่องผมเรื่องผมไหวเมื่อกี้
ผมเลือกพี่ป๋องครับ เท่าไหร่สามหนึ่ง
ไอ้พ่อป๋องรอแป๊บนึงนะครับ
โอ้โห แม่งเคยหยิ่งพยองแต่ก่อนแม่งมีแต่คนอยากถ่ายรูปกูไม่มีใครอยากถ่ายรูปนิกกี้
พี่ คนนี้จะเป็นดาราเก่านะพี่
ติดตามพี่เขาตลอด
นี่
คนปวดทีนะ
แล้วพอเลิกงานนะทุกคน คุณเขาก็พาทีมงานไปทานข้าว หลังจากนั้นคุณเขากับน้องๆก็ไปที่สยาม Paragon นะทุกคน คุณเขาไปงานเปิดตัวหนังใหม่ Fantastic Four นะทุกคน
เหมายกกล่องบอกเลยว่ามีราคาพิเศษ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับผมขอไปนะครับเรียกได้ว่าพลาดไม่ได้ผมอยากให้ตัวนี้มานี่เลยครับ
บอกเฮียเบียร์
ครับสวัสดีครับพี่
ฉันจะบอกเฮียเบียร์ว่าเธอแอบมาดูหนัง
หลังจากร่วมงานนะทุกคน คุณเขาก็มีไปดูหนังด้วย
นี่
เอเอนู่นเธอไปเข้ากับน้องใหม่ดาวิกาเลย
หนึ่งหนึ่ง เหรอ
จริง
โอ้
ทำไมเหรอโหทำไม <laughs> ทำไมนิกกี้โหทำไม
ส่วนอันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตอนที่คุณเขาเชิญเพื่อนๆไปดูหนังนะ
นะครับ The Fantastic Four First Step ผมมาไปดูรีวิวหลายเพจมานะครับ ทุกเพจเนี่ย ปกติเนี่ยเขาจะมีติมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เรื่องนี้ทุกเพจพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีมาก ซึ่งผมก็เป็นแฟนคลับของเพจ Just Do It ใครที่แบบดูหนังอะเขารีวิวมาเขาบอกว่า Fantastic Four ภาคนี้เป็นภาคที่น่าดูมาก เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับอ่ะลองกดดูดิครั้งแรกแต่กูชอบตอนเปิดนะ ตอนเปิดตัวชอบ ดูแบบ น่ารักอะกูอะ เพราะไอ้นี่ไทม์สแควร์ผมเคยไปนะครับไมเคิลไอ้ที่เขาถ่ายนี่ไทม์สแควร์กูไปมาแล้วนะ
The clock is ticking.
อ๋อนักข่าวถามว่า ปกป้องได้ไหมฉันไม่รู้
We are going to find a solution.
ไม่รู้
We are gonna make it right.
ไม่ได้โม้เยอะนะ
You don't want to just...
พวกรถกันเท่ว่ะเออ เออ
Four of us will face the danger.
สีรถสีน้ำเงินนี่ก็สวยนะ เน้นสีขาวกับน้ำเงินใช่ปะ The Fantastic Four จุดเริ่มต้นปฐมบท ตัวแรกเลยนะครับก็คือ Mister Fantastic นะครับนำแสดงโดยเปโดรปาสกาลนะครับมีความแบบว่าเป็นผู้นำอะไรเงี้ยแล้วก็อัจฉริยะดูฉลาดเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับอันนี้คือตัวแรกนะครับที่ผมชอบตัวที่สองอันเนี้ยชอบแน่นอนอยู่แล้วเป็น character ที่ผมชอบที่สุด Human Torch เนี่ยนี่คือตัวละครที่ผมชอบที่สุดเลยเดี๋ยวออกจากโรงมาแม่งต้องแบบไปมา The Thing เนี่ยเป็นยักษ์เป็นหินที่แบบน่ารักมากภาพสวยมากนะครับส่วนตัวที่สี่นะครับ Invisible Woman นะครับตัวนี้ก็โอ้โหเท่เลยเมื่อกี้แบบมีแบบปล่อยพลังจงพลังจิตอะไรเงี้ยรวมกันสี่ตัวเนี่ยเป็น Fantastic Four เนี่ยสุดยอดอยู่แล้วพูดแบบไม่อวยเลยนะครับตัวอย่างหนังเนี่ยโคตรน่าดูนะครับหนังเนี่ยดูมีเสน่ห์มากนะครับภาพสวยนะครับ character ตัวละครแต่ละคนนะครับน่าสนใจจริงๆนะครับฉากบู๊เนี่ยจัดเต็มแบบสุดๆโอ้โหใครไม่ดูไม่รู้นะครับแต่ผมกับทีมงานนะครับไปดูแน่นอนยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้นะครับ Fantastic Four First Step จุดเริ่มต้นปฐมบทใหม่นะครับยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ไปไปดูกันเฟรมบอลจุดไฟกูด้วยเร็ว
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย